มาถึงสิ่งแรกเลยนะครับเพื่อนๆลองมองกลับไปที่นาของเพื่อนๆสิครับว่าเอ๊ะเวลาเราทำนาเนี่ย ทำไมช่วงที่เราย่ำเทือกแรกๆแล้วหว่านข้าวลงไปใหม่ๆเนี่ยช่วงยังไม่ถึง10วันเนี่ยพอข้าวตั้งตัวขึ้นเป็นต้น เห็นคลอโรฟิลล์แล้วอุ้ยข้าวเขียวสวยดีจริงเลยแค่เราทิ้งดินให้แห้งชั้นผิวดินบนเนี่ยครับ แห้งชั้นล่างยังไม่ต้องแห้งนะแค่ชั้นบนแห้งเนี่ยครับเพื่อนๆรู้ไหมครับว่า แค่นี้เนี่ย ข้าวยังเขียวแบบพิษหูพิษตาเลยเขียวแบบไม่ต้องใส่ปุ๋ยเลยก็ได้ กำลังจะให้เพื่อนๆเห็นอะไรรู้ไหมครับ ผมกำลังจะให้เพื่อนๆเห็นถึงว่า แล้วว่าเราไถพลิกหน้าดินขึ้น แล้วทำให้ดินมันแห้ง โดยมีความลึกอย่างน้อย30เซนติเมตร มันก็จะเกิดผลดีในระยะยาวของข้าวนั่นเองครับ แล้วเพื่อนๆรู้ไหมครับว่า หัวใจสำคัญของการทำนาข้าวเนี่ย ที่จะดีหรือไม่ดีเนี่ย ที่ผลผลิตจะเกินไร่เกินนาเนี่ยครับ มันอยู่ที่แรกปลูกไปจนถึง35วันเนี่ยครับเพื่อนๆถ้าระยะนี้เนี่ย ข้าวมีการเฉย ต้นแคะแกนสั้นแดงไม่แตกกอสภาพดินของเพื่อนๆไม่ไหวแล้ว แย่สุดจะแย่เลยครับ ทีนี้ ย้อนกลับมาถึงเรื่องที่ผมพูดไปเมื่อกี้ครับว่า เอ๊ะทำไมในช่วงแรกๆ10วัน15วัน แรกๆข้าวเขียวๆ พอพ้นไปจากนั้นแล้วเอ้าทำไมข้าวถอดสีเหลือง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  เกิดจากอะไร สาเหตุมันเป็นอย่างนี้ครับเพื่อนๆสาเหตุคือช่วงแรกที่เราเตรียมเทือก ผิวดินชั้นแท็กอะมันแห้งขาดใจแล้วมันแตกตัว พอเวลาเราย่ำ ทำเทือกเนี่ย ดินมันก็คลายตัวพอดินมันคลายตัวรากข้าวมันก็หยั่งรากลงไปในดินได้แบบอิสระเสรีรู้แล้วว่ารากข้าวมันขยายการหากินได้แบบอิสระเสรีที่นี่ แล้วมันมีปัจจัยอะไรล่ะที่มาทำให้ ข้าวมันค่อยๆแกนลงแล้วก็มีอาการเหลืองมีอาการแดงมีอาการต้นแคะแกน ดินมันคืนตัวครับ ปัญหานี้ ส่วนใหญ่จะเกิดขึ้นกับพื้นที่ดินเหนียวสาเหตุเกิดจากอะไรล่ะครับ ง่ายๆครับเพื่อนๆไม่ต้องคิดเยอะเลย ดินขาดอินทรีย์วัตถุสภาพดินในแปลงนาของเพื่อนๆขาดสิ่งเจือปนที่เป็นอินทรีย์วัตถุ สูงมากไม่ต้องเชื่อผมนะครับในสิ่งที่ผมพูดเพื่อนๆทดลองในสโคปเล็กๆก็ได้ลองทำอย่างนี้ดูครับเพื่อนๆครับ กั้นล็อกนาเลยครับ ขอแค่พื้นที่1งานนะครับเพื่อนๆแกบข้าวที่เพื่อนๆเห็นในโรงสีครับที่เราเอาข้าวไปสีเป็นข้าวสารนะครับแกบข้าวเนี่ยนะ เพื่อนๆลองเอามาถมนาดูครับ ไถดะก่อนครับไถแปรก่อน ไถพวนไถแปรไถดะหรือปั่นก็ได้ครับเสร็จแล้วเพื่อนๆลองเอาแกบมาถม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 ดูครับ ถมเกียร์หนึ่งงานเนี่ยใช้ ไม่ถึง3ตันหรอกครับเพื่อนๆลองถมดูครับ ถมไปปุ๊บ สำคัญเลยนะครับเพื่อนๆสิ่งที่ผมจะกล่าวต่อไปนี้ผมจะพิสูจน์ให้เพื่อนๆเห็นว่า สมมติฐานและหลักความเป็นจริง ที่ผมกล่าวว่าต้นเหตุมันมาจากดินขาดอินทรีย์วัตถุเนี่ย มันเป็นจริงหรือว่าเป็นสิ่งที่ผมแค่มโนมันขึ้นมา ให้เพื่อนๆสูบน้ำใสครับ สูบน้ำใสให้เพื่อนๆยดพวกจุลินทรีย์ต่างๆไม่ว่าจะเป็น EM ไม่ว่าจะเป็นเจ้าปวกไม่ว่าจะเป็นหน่อกล้วย น้ำมักปลาสารพัดใส่ได้หมดเลยครับทำไมถึงต้องแนะนำให้ทำแบบนั้นเหตุผลเพราะเราต้องการให้ แกบ มีการย่อยสลายที่เร็วขึ้นกว่าปกติเพราะ แกบข้าวจะใช้เวลาในการย่อยสลายนานมากและการคงรูปของเขาก็อยู่ได้นานมาก นี่คือข้อดี ถ้าเทียบประสิทธิภาพระหว่างฟางข้าวกับแกบข้าว แกบข้าวมีประสิทธิภาพของการคงรูปอินทรีย์วัตถุได้ดีกว่าและ อายุของ แกบข้าวอยู่ได้นานกว่าพอเพื่อนๆสังเกตเห็นการย่อยสลาย การสลายตัว หรือว่าปริมาณแก๊ส ที่มันเกิดขึ้นในขณะที่เพื่อนๆหมักน้อยลงแล้วไม่ว่าจะเป็นฟองอากาศไม่ว่าจะเป็น คราบสนิมคราบตะไคร่ที่มันลอยขึ้นเหนือน้ำครับหรือแม้กระทั่งน้ำที่มันเน่าเป็นสีดำๆครับ มันลดน้อยหรือมันเจือจางลงแล้วเพื่อนๆลองดูนะครับว่าถ้าเพื่อนๆสังเกตเห็นคุณลักษณะแบบนี้แล้วนั่นเป็นสัญญาณว่าเริ่มทำนาได้ก็จะไม่เกิดในสภาพปัญหาที่มันเกิดขึ้นกับ สภาพพื้นที่ดินที่มันขาดอินทรีย์วัตถุสูงขนาดนี้เนี่ยจากข้าวต้นแคะต้นแกนเนี่ยครับเพื่อนๆมันจะหายไปแบบพลิกฝ่ามือเลยมันมีอยู่สิ่งหนึ่งครับที่มันย้อนแย้งกับความรู้สึกและก็สิ่งที่ผมได้รับรู้ และก็ได้เข้าใจมาโดยตลอดคือการแก้ปัญหาสภาวะความเป็นกรดด่างของดินในทฤษฎีผมไม่เถียงหรอกครับ แต่ละท่านแต่ละสำนักที่มาให้ข้อมูลนะครับ ทฤษฎีโอเคมันทำได้ครับแล้วลองนึกถึงหลักความเป็นจริงสิครับเพื่อนๆว่าโอเค สภาพดินเป็นกรดต้องใส่โดโลไมต์ปูนมาน ยิบซ้ำนะ สภาพดินมันถึงจะดีขึ้น สภาพดินที่มันมีค่าเป็นเบสต้องใส่ซัลเฟอร์นะ ดินมันถึงจะมีสภาพที่ ดีขึ้นหรือค่าของการเป็น pH มันจะอยู่ระดับกลางๆ กลางๆไม่ได้หมายความว่าอยู่ครึ่งนึงแต่กลางๆหมายถึงอยู่ในสภาวะที่มันไม่ตึงธาตุอาหารตัวใดตัวหนึ่งไว้มากหรือน้อยจนเกินไปนั่นเองลองนึกถึงหลักความเป็นจริงสิครับเพื่อนๆว่า เราจะรู้ได้ยังไงล่ะครับหลักทฤษฎีมันก็อธิบายมาถูกนะครับ แต่ในหลักปฏิบัติชาวนาทั่วไปทำได้อย่างนั้นหรือเปล่าล่ะครับทำไม่ได้เลยทำไมผมถึงบอกว่ามันทำไม่ได้เลยถ้ามันทำได้ สภาพปัญหาที่ชาวนา request กลับมาหาผมทุกวันนี้มันก็ต้องไม่เกิดสิครับถูกไหมครับดินเป็นกรด ใส่โดโลไมต์เข้าไปใส่ปูนมานเข้าไป เดี๋ยวมันก็หายแล้วคุณจะรู้ไหมล่ะครับว่าตรงไหนมันเป็นกรดตรงไหนมันเป็นด่างอะครับ ต่อให้คุณสังเกตได้ด้วยตาเปล่าว่าตรงนี้มันแคะนะตรงนี้มันแกนนะแล้วดีไม่ดีนะครับใส่ไปตรงนี้แล้วผมถามว่าหว่านปูนมานโดโลไมต์ไปตรงนี้ เมื่อทำละลายเมื่อโดนน้ำอะครับผมถามว่าไอ้น้ำของโดโลไมต์ไอ้น้ำของปูนมานมันไม่กระจายไปทั่วที่เลยครับ แล้วในสภาพพื้นที่ในส่วนที่มันดีๆอยู่อะ ไปเจอสภาพความเป็นเบสสูงอะครับก็เสียไปเลยโดยปริยายถูกไหมครับนี่มันคือการแก้ปัญหาที่ไม่ถูกต้องตามวิถีชีวิตของการปฏิบัติงานจริงๆครับเพื่อนๆแล้วถ้าอย่างนั้นส่วนตัวผมเอง มีหลักและวิธีการในการจัดการปัญหานี้ได้อย่างไรง่ายๆครับเพื่อนๆไม่ต้องคิดอะไรเยอะเลยครับถมอินทรีย์วัตถุ ลงไปในพื้นที่คุณให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้แล้วสิ่งมีชีวิต ที่เกิดขึ้นในดิน มันจะค่อยๆฟื้นตัวขึ้นแล้วถ้ามันค่อยๆฟื้นตัวขึ้นสภาพความสมบูรณ์ของดินมันจะฟื้นคืนชีพ แบบยั่งยืนเลย การแก้ปัญหาโดยการเอาไอ้นู่นไปใส่เอาไอ้นี่ไปใส่แบบที่หลายๆที่พูดนะครับ มันคือการลูบหน้าปะจมูกแก้วันนี้แล้วพรุ่งนี้ก็ต้องแก้อีกครับ แล้วทำไมมันไม่ดีกว่าเหรอครับ กับการที่คุณแก้แล้วมันอยู่ได้ยาวๆเลยครับเราก็รู้ว่าด้วยสภาพความเสี่ยงของการใช้เคมีสะสมติดต่อกันเป็นเวลานานมันย่อมเกิดปัญหานี้อยู่แล้วแต่มันจะดีกว่าไหมล่ะถ้าคุณเอาสิ่งที่ดีคืนกลับไปให้ดินบ้างอ่ะพูดอย่างนี้มันก็เข้าทางอะไรครับเข้าทางของคนที่มีผลประโยชน์โดยตรงกับ สารเคมีต่างๆที่พูดมาทั้งหมดทั้งมวลไม่ว่าจะเป็นแหล่นู่นแหล่นี่สารนู่นสารนี่สารพัดสารเพเลยโทษนะครับผมไม่ได้มีอคติกับท่านนะ แต่ผมกำลังจะสะท้อนถึงความเป็นจริงให้ชาวนาทุกคนตาสว่างครับว่าการแก้ปัญหาแบบ ยั่งยืนอ่ะ มันไม่ใช่เอาไอ้นู่นไปใส่เอาไอ้นี่ไปใส่อย่างที่คุณเข้าใจ แต่มันคือการเติมสิ่งดีๆ ที่มันเป็นอินทรีย์วัตถุทุกชนิดนะครับลงไปในดิน สภาพดินเหนียว เมื่อปราศจากอินทรีย์วัตถุการคืนตัวมันก็สูง การจับตัวก็สูงการตกผลึกก็สูง เกิดปัญหาอะไรครับก็เกิดปัญหารากข้าว ขยายรากออกหากินได้ไม่ปกตินั่นไงครับ แหล่งหาอาหารแหล่งหาวัตถุดิบที่มาป้อนให้กับสิ่งมีชีวิต คือร่างกายหรือว่าต้นข้าวเนี่ย มันไม่ปกติแต่แล้วครับเพื่อนๆแล้วผมถามว่าต้นข้าวมันจะสมบูรณ์ไหมครับ มันก็เหมือนกับตัวเราเองเนี่ยแหละครับเมื่อเราอยู่ในสภาพที่ขาดแคลนอาหารนะ ร่างกายแล้วก็ผอมซูบ ไม่มีแรงจะทำงาน การเจริญเติบโตก็ไม่สมบูรณ์ไม่ปกติ มันก็เป็นวัฏจักรปกติของธรรมชาติอยู่แล้วครับ ลดการเผาอินทรีย์วัตถุที่อยู่ในนาข้าวของเราให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้วันนี้ท่านอาจจะยิ้มได้ครับวันนี้ท่านอาจจะวิพากษ์วิจารณ์เราได้ว่ากูเผาฟางกูก็ได้ข้าวไร่ละตันกว่าเหมือนกัน ใช่ครับวันนี้ท่านยิ้มได้วันนี้ท่านวิพากษ์วิจารณ์เราได้ แต่สิ่งดีๆนี้มันจะไม่หลงเหลือไปยังลูกรุ่นลูกรุ่นหลานของคุณเลย เดี๋ยวคุณคอยดูครับอีกเรื่องนึงนะครับอย่างเพื่อนๆหลายๆท่านเลือกในแนวทางที่ผมกล่าวมาข้างต้นนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการใส่แกบเอยใส่ไอ้นู่นไอ้นี่นั่นเอยแล้วเอ้า ทำตามคุณแล้วเนี่ยข้าวมันเหลืองนั่นคือการย่อยสลายของอินทรีย์สารยังไม่สมบูรณ์ครับ วิธีการแก้ปัญหา หลังจากที่ปลูกข้าวไปแล้ว ให้ปล่อยน้ำออกครับแล้วปัญหานี้จะค่อยๆดีขึ้นในวันที่คุณเริ่มต้นมันอาจจะยังไม่เห็นผลอย่างชัดเจน แต่ เมื่อคุณทำติดไปติดไปติดไปเรื่อยๆ แล้วนาคุณอาจจะไม่ต้องใช้ปุ๋ยเคมีเลยแม้แต่เม็ดเดียวเลยก็ได้ครับทำไมเราถึงไม่ต้องใช้ปุ๋ยเคมีแม้แต่เม็ดเดียวเลยก็ได้ เพื่อนๆงงไหมครับ ไม่ต้องงงครับเพื่อนๆ เหตุผลมันเป็นอย่างนี้ครับ เพื่อนๆลองสังเกตดูสิครับว่า ก็ดินเราก็แค่ตากแดดเองอะ ข้าวมันก็เขียวมาโดยที่เราไม่ได้ใส่ปุ๋ยอะไรไปเลยอะแม้แต่เม็ดเดียวเลย นั่นหมายความว่าอะไรครับ นั่นหมายความว่าธาตุอาหารที่มันอยู่ในดินนั่นน่ะ มันก็ต้องมีปริมาณที่มหาศาลเลยครับเพื่อนๆ แต่สาเหตุที่มันเอาออกมากินไม่ได้เนี่ย มันก็เกิดจากดินมันขาดอินทรีย์วัตถุสูง มันเลยทำให้ดินมีการตกผลึก เพราะประเด็นวันนี้ผมก็จะมาทำความเข้าใจกับเพื่อนๆเกี่ยวกับการแก้ปัญหาข้าวแคะแกนแบบยั่งยืน โดยที่ ไม่ได้มโน ตามแบบฉบับของเรา แน่นอนครับ การที่ผมทำแบบนี้เนี่ย หลายๆคนก็มักจะว่าผมเป็นคนบ้า เป็นคนสติไม่ดี มันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกครับ เพราะผมทำอะไรไม่เหมือนชาวบ้านเขา แต่สิ่งที่ผมทำนี้ผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่ามันจะส่งต่อไปยังรุ่นลูกรุ่นหลานของผม ได้แบบยั่งยืน